โอ้ยเอายตอนนี้คุณอยู่กับ PeExTic Research อะไรที่ต้อง Research เรา search มาให้แล้ว Pokemon Scarlet Violet วันนี้นะครับ เราก็มากับอีเวนต์ใหม่นะครับ การ เล่น Quest Epilogue นะครับ เพื่อจับเจ้าโปเกมอนมายานะครับ เจ้าโมโมะนั่นเอง ก็เจ้าโปเกมอนโมโมทาโร่นะครับ หรือว่าเจ้า Pecharunt ตัวเนี้ย ก็เป็นโปเกมอนประเภทพิษและก็ผีนะครับ status เนี่ยก็ต่างจากมายาตัวอื่นนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามายาตัวอื่นเนี่ยจะเป็น status ทุกค่าเนี่ยเต็ม 100 หมดเลย แต่ว่าเจ้าตัวนี้นะครับก็ทุกค่าเนี่ย 88 นะครับ มีแค่ค่าพลังป้องกันเวทค่าเดียวนะครับที่อยู่ที่ 160 Ability นะครับ Poison Puppeteer นะครับ โปเกมอนที่ติดพิษโดยเจ้าตัวนี้นะครับจะติดมึนไปด้วยนั่นเอง ทีนี้วิธีการรับเจ้านี่นะครับ เราจะต้องไปรับอีเวนต์นะครับจาก Mystery Gift ซะก่อนนะครับ ไม่ได้รับตัวมาจาก Mystery Gift นะ แต่ต้องไปรับอีเวนต์มาก่อน ก็ก่อนอื่นให้เข้าไปที่หน้า Mystery Gift นะครับ แล้วก็เลือกอันแรกเลยครับ Get via Internet ก็จะเห็นหัวข้อนี้นะครับ เพียงแค่เรากดไปเท่านั้น เราก็สามารถไปเดิน quest ได้เลย ถ้าเสียงแปลกๆก็คือตอนนี้เป็นไข้อยู่นะครับ ยังไม่หายเลย วิธีเดิน quest นะครับ หลังจากเรารับ Mystery Gift แล้วเนี่ย ก็ให้เรามาที่คิตาคามินะครับ แล้วก็เดินมาคุยกับเจ้าลูกโมโมะตรงนี้นะครับ ในร้านขายของของคุณยาย หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการเดิน quest ตามเนื้อเรื่องมันไปนะครับ และเนื้อเรื่องก็จะพาเราไปจับเจ้าโมโมะเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองนะครับว่ารหัสไหนเนี่ยมันมีเงื่อนไขยังไงบ้างนะครับ ต้องจบเกมตรงไหนบ้างก่อนหรือเปล่านะครับ อย่างแรกนะครับ ถึงแม้จะไม่มี DLC แต่ก็สามารถรับอีเวนต์นี้ได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่สามารถไปทำ quest ได้นั่นเอง เพราะว่า quest เนี่ยอยู่ที่คิตาคามินะครับ ส่วนรหัสนี้นะครับ จบเนื้อเรื่องหลักแล้ว จบเนื้อเรื่องคิตาคามิแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่จบเนื้อเรื่องของ Blueberry Academy ก็มาดูกันว่าจะสามารถเดิน quest ได้ไหม ก็เดิน quest ไม่ได้นะครับ ไม่ขึ้น cutscene ก็หมายความว่านะครับต้องทำการจบเนื้อเรื่องหลักก่อน จบเนื้อเรื่องคิตาคามินะครับ แล้วก็จบเนื้อเรื่องของ Blueberry Academy ด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าต้องไปเจอ cutscene ที่ สระน้ำที่คิตาคามิหรือเปล่านะ Crystal Pool ตรงนั้นน่ะ ถ้าของใครนะครับจบเนื้อเรื่องของทั้ง 3 ที่หมดแล้วนะครับ แต่มันยังไม่ได้เนี่ย ก็ลองไปเดิน cutscene นะครับ ที่ตรงสระน้ำคริสตัลนะครับที่ตรง Crystal Pool เนี่ย ถ้าไม่รู้ว่าไปยังไงก็ไปดูคลิปที่ผมเล่นเนื้อเรื่องไว้แล้วกันนะครับก็แค่เดินไปคุยๆนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จบตรงนั้นละ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะครับ PeExTic Research ขอตัวลาไปก่อน บาย